สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวัน อังคารที่ 13 พฤษภาคมนะคะ เวลา 12 นาฬิกา13 นาเอ้ย 12 นาฬิกา3 นาทีเรามีเพลงเพลงหนึ่งมาฝาก นะคะ พรุ่งนี้วันเกิดแต้วนะ ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจ นั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจ ได้เดินเข้ามาเรื่อยๆจนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด ในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้
ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย ในอนาคตในปัจจุบัน และอดีต ในความเจ็บปวดที่ต้องเจอที่ไม่เคยพ้นไปสักที ยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่าน ยิ่งได้พบยิ่งเจอเกือบทำให้ฉันนั้นคิด ในใจ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้ แต่ชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด แน่ใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนใด ฉันดีใจที่เจอเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้ ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ กับฉัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมือเบสของเราด้วย ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ